กรมการขนส่งทางบกนะครับ โดยสำนักงานกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ได้จัดทำโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ขึ้นทั่วประเทศนะครับ ทุกจังหวัดครับ 76 จังหวัดครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ เป็นจำนวนทั้งสิ้น 81 ที่นะครับ เพื่อรณรงค์นะครับ แล้วก็เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้รถใช้ถนน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ในการอบรมนี้ก็คือจะเป็นนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่นะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือนักเรียนอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะครับ ที่สามารถทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ได้นะครับ ทางกรมการขนส่งทางบกก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะให้ อุบัติเหตุในการใช้ถนนเนี่ยลดน้อยลงนะครับ โดยการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เสริมสร้างวินัยนะครับ ให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ นักเรียนที่เป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไปครับ ในหลักสูตรของการอบรมนะครับ เราก็มีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎวินัยจราจรนะครับ การคาดการอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นหลักสูตรใหม่นะครับ ในการอบรมนะครับ ซึ่งทางกรมเนี่ยได้เล็งเห็นในเรื่องสถานการณ์อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับ ให้ ผู้ขับขี่รถเนี่ยได้สังเกตนะครับ ในเรื่องของพฤติกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยในการที่จะคาดการอุบัติเหตุในเบื้องต้นได้นะครับ ซึ่งจะทำให้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีหรือลดน้อยลง หรือถ้ามีก็จะเกิดความรุนแรงที่ลดลงครับ
ปัจจุบันสถานการณ์การเกิดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทย อันมีสาเหตุเกิดจากการใช้รถจักรยานยนต์
สวัสดีค่ะ วันเพ็ญขจรกลิ่นค่ะ ขนส่งจังหวัดนครพนม การจัดกิจกรรมอบรมความรู้ในการใช้รถใช้ถนน ภายใต้โครงการ นักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่นะคะ ที่จัดที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยนี่เป็นการจัดครั้งที่2นะคะ ครั้งแรกเราจัดที่โรงเรียนปาปากค่ะ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมวันนี้100 นักเรียน 100 คนนะคะ ซึ่งเราก็จะมีการจัดโรงเรียนที่อยู่ตามอำเภอต่างๆอีก 5 อำเภอค่ะ ซึ่งเป้าหมายโครงการของเราเนี่ยจะต้องมีนักเรียนเข้ารับการอบรม 350 คนนะคะ รวมถึงที่สาขาธาตุพนมด้วยค่ะ ซึ่งเราหวังว่าการจัดอบรมใน กิจกรรมนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนของจังหวัดนครพนมเนี่ยปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างถูกต้องนะคะ การขับขี่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีอุบัติเหตุจากการใช้รถจักรยานยนต์ลดน้อยลงค่ะ